เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างเข้มข้นร้อนแรงเลยนะครับกรณีของแฮชแท็กพี่ตูนวิ่งทำไมที่จะออกมาวิ่งแล้วก็หาเงินไปช่วยเด็กนักเรียน ที่ขาดโอกาสทางการศึกษานะครับ ก็มีทั้งคนที่สนับสนุนแล้วก็มีคนที่โจมตีโดยก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงรัฐบาลไปถึงกระทรวงศึกษาธิการคุณผู้ชมครับ เรายังไม่เห็นพี่ตูนออกมาพูดหรืออธิบายความในเรื่องนี้นะครับไม่แน่ใจว่าแกอยากจะออกมาพูดอยากจะทำความเข้าใจหรือเปล่าแต่ภรรยาเคียงข้างของแกเนี่ยนะครับได้ออกมาลงรายละเอียดได้ออกมาอธิบายในหลายๆอย่างให้ทุกคนได้รับทราบแล้วก็สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าจะยืนยันทำต่อไปอ่าจะยืนยันเดินหน้าทำต่อไป และที่หลายๆคนเรียกร้องอย่างเช่นให้วิ่งไปทำเนียบวิ่งไปสภาวิ่งไปบอกนายกอะไรแบบนี้คงไม่ทำมั้งครับเพราะว่าคุณก้อยก็ไม่ได้พูดถึง นะเขาคงไม่ทำหรอกมั้งครับอันนี้ไม่รู้นะเพราะเขาไม่ได้พูดถึง คุณก้อยอธิบายแบบนี้ว่า เราเริ่มโครงการมาตั้งแต่ปีหกสาม นะ เนื่องจากหน่วยงานที่มีชื่อว่ากสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาติดต่อมาที่มูลนิธิเก้าคนละเก้า อยากจะมาขอความช่วยเหลือ เกี่ยวกับน้องๆที่ครอบครัวมีฐานะยากจนเป็นพิเศษและกำลังจะหลุดออกจากระบบการศึกษาโอ้โหอันนี้ ฟังแล้วตกใจเลยนะก็จะมีเด็กอะหลุดออกจากระบบการศึกษากสศก็เลยต้องการให้ คุณก้อยใช้คำว่าเราซึ่งก็คือคุณตูนกับทีมเนี่ยนะช่วยเป็นกระบอกเสียงใช้คำว่าเป็นกระบอกเสียง ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและทำกิจกรรมให้คนทั่วไปได้รับรู้และได้มอบโอกาสทางการศึกษากลับคืนไปให้กับพวกเขาเขาใช้คำว่าเป็นกระบอกเสียงบอกคนทั่วไป ใช้กระบอกเสียงคุณเนี่ยบอกคนทั่วไป ให้ได้รับรู้ และให้คนทั่วไปเหล่านั้นเนี่ย มอบโอกาสทางการศึกษากลับคืนซึ่งซึ่งซึ่งมันเป็นการใช้คำพูดแต่ก็คงจะหมายถึงเรื่องการบริจาคทุนทรัพย์เรื่องของการ บริจาคนู่นนี่นั่นเนี่ยไปช่วยใช้คำว่าคนทั่วไป ไอ้ตรงนี้แหละ ที่มันไปเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าแล้วทำไมไม่เป็นกระบอกเสียงไปบอก ไปบอกคนไอ้คนที่มีหน้าที่โดยตรงอะ อ้าวถูกไหมครับ ไปบอกคนที่มีหน้าที่โดยตรง นะแต่ถามว่าบอกคนทั่วไปมันก็ไม่ได้ผิด มันเป็น วิธีการของเขาแต่ที่คนจำนวนหนึ่งเขาถามว่าเอ๊ะทำไมคำว่ากระบอกเสียงไปบอกคนทั่วไปเนี่ย ให้เขามาช่วยเนี่ยทำไมไม่ไปบอกผู้มีอำนาจโดยตรงไปเลยมันจะตรงกว่าหรือบอกทั้งสองก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่คนเขาถามกลับไปเห็นไหมฮะนี่ผมจับประเด็นให้นะ คุณก้อยก็บอกว่าเนี่ย ทีมงานก็ตะเวนไปทั่วทั้งประเทศไปเจอเด็กยากจนไปเจอ ไปเจอปัญหา ทั้งทุนทรัพย์ค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางค่ารักษาโอกาสทำให้เรารู้สึกว่าอยากส่งต่อโอกาสให้กับน้องๆเหล่านี้จริงๆเพื่อให้คนได้รับรู้เห็นไหมก็ลงพื้นที่ละ แล้วก็เลยจัดงานวิ่ง Virtual Run แล้วก็เอาค่าสมัครรายได้นี่แหละ รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายแหละ ไปช่วยเด็กได้ร้อยเก้าคนอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยครั้งแรกนะ อืมไปช่วยเด็กได้ร้อยเก้าคนให้เขาได้เรียนต่อได้มีเงินเหมือนกับเป็นทุนเลยอะทุนดูแลเด็กคนหนึ่งเนี่ย ได้ร้อยเก้าคนเพื่อที่จะส่งให้เขาไปถึงฝั่ง แล้วก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันติดโควิด แต่ก้อยทีมงานกับกสศก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่องก้อยบอกว่าตอนท้องเนี่ยเห็นคุณตูนประชุมออนไลน์วันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง ทุกอาทิตย์เลย เพื่อเตรียมโครงการครั้งที่สอง คุณตูนตั้งใจมากอยากให้โอกาสน้องๆอืม เพราะหากรอนี่เห็นไหมเพราะหากรอก็คงมีเด็กอีกไม่รู้เท่าไหร่ต้องออกจากระบบการศึกษาไปอย่างน่าเสียดายคือพูดอันนี้ไอ้ประเด็นนี้เดี๋ยวค่อยพูดกันคือน่ากลัวมาก แล้วก็บอกว่าสุดท้ายนี้พี่ตูนไม่ได้ออกมาวิ่งยาวๆเหมือนที่คนเข้าใจผิดนะคะขอบคุณที่อ่านจนจบผมก็อ่านสรุปจับประเด็นเลยนะ คือคุณคุณก้อยเนี่ย หรือว่าสสสหรือคุณตูนก็จะบอกว่า มันมีเด็กจำนวนมากเลยที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาเลยคืออาจจะไม่ได้เรียนและไม่มีเงินนะเอาพูดกันตามตรงอ่ะไม่มีเงินนะเนี่ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่มีเงิน ไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องหาทุนทรัพย์ไปช่วยเขาเขาถึงจะได้เรียนต่อโอ้มันก็เป็นเรื่องใหญ่ นั่นหมายความว่าไม่มีเงินหลุดจากระบบหลุดเอามาก็คือต้องไปทำงานเนี่ย ถ้าว่ากันง่ายๆคนเราก็ต้องทำงาน คุณก้อยก็เลยกับคุณตูนก็เลยเออ ขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงเธอใช้คำนี้เลยนะกระบอกเสียงสื่อสารไปให้ทุกคนได้รับทราบและให้คนทั่วไปเนี่ยเขาใช้คำว่าให้คนทั่วไปรับรู้ และมอบโอกาสทางการศึกษากลับไปกับพวกเขา คือจริงเรื่องนี้เรื่องนี้คนทั่วไปรับรู้แล้ว คนทั่วไปรับรู้แล้วล่ะตอนนี้ ช่วยกันละ คุณก้อยหรือคุณตูนจะเรียกร้องหรือไม่เรียกร้องก็ตามแต่นะฮะรัฐบาลเองก็ต้องรู้ด้วย กระทรวงศึกษาก็ต้องรู้ด้วย ลูกหลานเราเป็นจำนวนมากถ้าไม่มีเงินหลุดออกจากระบบทันทีครับ เนี่ยที่เขาบอกเนี่ยหลุดออกจากระบบทันที คุณก้อยพูดเองนะฮะ ว่าหลุดออกจากระบบการศึกษาเลย วันนี้ก้อยหรือตูนจะพูดถึงรัฐบาลหรือกระทรวงศึกษา หรือไม่ก็ตามแต่ไม่ใช่ประเด็นละครับมันเป็นประเด็นก็คืออยู่ว่ากระทรวงศึกษากับรัฐบาลเนี่ยต้องรู้แล้วว่ามันมีปัญหาแบบนี้ขึ้น จนทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยเขาต้องออกมาเป็นกระบอกเสียงไปบอกแค่คนทั่วไปรับรู้ แต่สาเหตุที่เขาไม่ไปบอกถึงกระทรวงไม่ไปบอกถึงรัฐบาลเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เพราะว่าไม่สามารถที่จะไปอ่านจิตอ่านใจใครได้แต่ก็ถือว่า เขาก็ได้ทำ ในระดับหนึ่ง สืบเนื่องจากว่าคุณตูนเองก็เป็นคนดังคนมีชื่อเสียง และเป็นคนที่สร้างปรากฏการณ์และเป็นกระบอกเสียงโอ้โหอันใหญ่มากเลยล่ะนึกออกไหมครับ คนเขาก็เลยคาดหวังว่าเฮ้ยน่าจะไปบอกผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงด้วยนะ นั่นก็หนีไม่พ้นหรอกครับก็คือกระทรวงศึกษาธิการรัฐบาลคือจริงๆถ้าบอกคือจริงๆถ้าบอกกระทรวงบอกรัฐบาลก็ไม่เห็นได้ทำอะไรผิดนะครับผมก็คือคือคือคนกำลังจะคิดว่า อะไรก็ตามแต่ถ้าไปเรียกร้องรัฐบาลไปวิจารณ์รัฐบาลไปพูดถึงกระทรวงเป็นเรื่องผิดหรือเป็นเรื่องที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันเหรออันนี้ไม่ใช่นะครับ มันเป็นไปตามกลไกอยู่แล้ว ประชาชนตัวเล็กๆเรียกร้องเสียงไม่ดัง ก็ต้องมาไหว้วานสื่อไหว้วานคนที่มีชื่อเสียงเพราะเสียงเขาดังกว่านี่คือข้อเท็จจริง นึกออกไหมครับ และสื่อและก็อะไรก็ตามแต่เนี่ยคำว่ากระบอกเสียงก็คือไม่ใช่เรา เราเนี่ยเป็นกระบอกเป็นโทรโข่งแล้วเอาเสียงของพวกเขาเนี่ยผ่านโทรโข่งของเราซึ่งมันดังกว่าเนี่ยและก็ต้องยิงไปให้ถูกจุด การเอาไปบอกกับคนทั้งประเทศเนี่ย อันนั้นก็เป็นหน้าที่หนึ่งของกระบอกเสียง แต่มันจะ perfect ถ้าเอาไปบอกผู้ที่มีอำนาจรับผิดชอบโดยตรงด้วย มันจะ perfect คือมันไม่ผิดอะเพียงแต่มันมันจะ perfect มันจะสมบูรณ์ แต่ผมก็บอกว่าต่อให้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อถึงเนี่ยนะกระทรวงศึกษารัฐบาลเนี่ยนะ มันก็เหมือนกับว่ามันคุณก็ต้องลงมาจัดการน่ะจะทำเงียบๆทำเป็นแบบ เออเออเออแบบนี้ไม่ได้ ถ้าอีกฝั่งคือถ้าเป็นทางการเมืองออกมาพูดเรื่องนี้ก็จะหาว่าโจมตีทางการเมือง พยายามมองโลกในอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่อันนี้คุณคุณตูนคุณก้อยเขาออกมาพูดเองเนี่ย เขาก็คงไม่ได้ต้องการโจมตีพลเอกประยุทธ์ไม่ได้โจมตีรัฐบาลแต่เขาบอกว่าเด็กที่มีฐานะยากจนเนี่ยกำลังจะหลุดออกจากระบบการศึกษาไปเรื่อยๆนะหลุดออกไปหลุดออกไปหลุดออกไป รัฐบาลกระทรวงศึกษาไปทำยังไงก็ได้ครับต้องไปอุดครับ ต้องไปอุด เพื่อให้เขาได้มีโอกาสร่ำเรียนหนังสือ มากกว่านี้ หากว่าไม่มีเงิน นี่คือมุมมองและก็การจับประเด็นมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบและก็อยากพูดถึงเรื่องนี้ ให้สร้างสรรค์และก็ย้ำว่าการเรียกร้องไปถึงรัฐบาลเรียกร้องไปถึงกระทรวงการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการโจมตีมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่ประชาชนหรือกระบอกเสียงเนี่ยจะต้องสะท้อนให้ผู้มีอำนาจได้ยินเพื่อที่ผู้มีอำนาจจะได้ลงมาแก้ไขปัญหา ให้กับลูกหลานให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ หากว่าคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลทีมข่าว Easy ยุคลทีมข่าว Easy News นะครับและสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินค้าสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนทีมงานในต่างจังหวัด และรถข่าวปันสุขที่เราจะได้เอารายได้ที่เกิดขึ้นมาจากการขายสินค้าของเราเนี่ยนะครับไปแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนนี่ครับ เนื้อแดดเดียวทอดสีขาวๆเนี่ยบางครั้งมันติดน้ำแข็งนะครับผมออกมาจากช่องฟรีซ เนื้อแดดเดียวทอดเห็นไหมฮะเนื้อสีเข้มๆเลยนะครับ นี่เนื้อแดดเดียวทอดสูตรยุคลนะครับชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะครับ ด้านล่างพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์สุด ลิงก์ไลน์เนี่ยคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ปุ๊บเนี่ยนะฮะระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้กดเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ทักทีมงานเขาด้วยนะครับว่าสนใจสินค้าตัวไหนจะสนใจเนื้อแดดเดียวทอดหรือว่าหมูแดดเดียวทอดหรือว่าอีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์นะครับนั่นก็คือ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือไม่ก็ Normal ยุคลได้นะครับชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถามว่าเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยความอร่อยมันอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมครับความอร่อยอันดับแรกก่อนมันเป็นสูตรเนื้อแดดเดียวทอดคนเมืองน่าน คนเมืองปัวซึ่งก็คือบ้านเกิดผมเองข้อที่สอง หมูกับเนื้อแดดเดียวทอดเนี่ยผมพูดมาโดยตลอดนะครับว่าสินค้ามันจะมีความพิเศษกว่าอันอื่นๆเพราะอันอื่นเนี่ย เป็นของชุมชนที่ผมไปทานแล้วมันอร่อย แล้วผมก็รู้จักกับคนที่เขาทำแต่เนื้อเนี่ยกับหมูเนี่ยผมทำกับเพื่อนผมเองนะครับผมทำกับพรรคพวกผมเองเพราะว่ากินมาแล้วเนี่ย หลายปีนะครับเรากินกันมาแล้วหลายปีเพราะว่า เรานัดสังสรรค์กันกินข้าวกันเราก็จะ ทำเมนูกับข้าวเมืองเมืองกินกันหนึ่งในนั้นก็คือนี่เลยครับเนื้อแดดเดียวทอด ชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าผมทำกินกันเลือกเนื้ออย่างดีเพราะว่ากินเองไงกินเองกับคนที่เรารักกับพรรคพวกเพื่อนฝูงเราเราก็จะทำออกมาให้ดีเพราะว่าไม่ได้คิดถึงต้นทุนกำไรต้องการกินของอร่อยเราทำเองเราก็จะเลือกของดีแล้วเราก็มั่นใจว่าเราทำกินมาโดยตลอดไงถ้าไม่อร่อยเราจะกินเหรอครับนึกออกไหมครับถ้าไม่อร่อยเราจะกินได้อย่างไรจนท้ายที่สุดเนี่ยพอผมเริ่มมีชื่อเสียงผมก็เลย เอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของตนเองก็คือเนื้อแดดเดียวทอดเป็นของที่ผมชอบรับประทานมากนะครับชอบมาก นะครับ และที่สำคัญเราใส่ ความรู้ความเข้าใจของเราในการทำงานเนี่ยลงไปก็คือความจริงจังครับ ซีเรียสครับทั้งสะอาดอุปกรณ์อุปข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องดีหมด นะต้องซีเรียสต้องจริงจังและใส่ปรัชญา ในการทำของลงไปก็คือ ทำ pre-order คุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มจัดหาวัตถุดิบแล้วก็เริ่มทำแล้วก็เริ่มส่ง ไม่ได้ทำค้างเอาไว้เพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้เป็นของสดใหม่ รสชาติเยี่ยม นะเหมือนกับที่ยุคลกับพรรคพวกเนี่ยกินอย่างแน่นอนนะครับวันหนึ่งก็แล้วแต่นะฮะบางวันก็ยี่สิบกว่าชุดบางวันก็สามสิบกว่าชุดนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะถ้าจะให้ทำเป็นระดับห้า หก เจ็ด สิบชุดเนี่ยอันนี้ก็คงไม่ทำก็คงไม่ไหวนะฮะนี่ครับอันนี้สองร้อยเก้าสิบห้านะฮะเมื่อกี้พูดถึง เนื้อใช่ไหมฮะสองเก้าห้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับด้านล่างหรือไม่เอาชัวร์ก็ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้เมื่อกี้พูดถึงเนื้อนะครับทีนี้มาดูหมูบ้างสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะครับขนาดเท่ากันนะครับสี่ร้อยกรัมเห็นขาวๆเนี่ยเป็นน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งมันเกาะอยู่นะ หมูสีมันจะใสกว่าเห็นไหมครับ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบหมูหรือชอบเนื้อนะครับหมูสีมันจะใสกว่านะครับหมูเนี่ยจะสองร้อยห้าสิบนะ หมูจะสองร้อยห้าสิบ เนื้อจะสองร้อยเก้าสิบห้านะครับ อันนี้จะเป็นหมูนะ นะหมูสีมันจะใสกว่าคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นะเราแยกอุปกรณ์การทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วถ้าสนใจหมูก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็สั่งซื้อกับทีมงานหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นอกจากนั้นเราจะมีสินค้าอีกเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนมกล้วยฉาบไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกแคบหมู นะไส้อั่วนะคุณผู้ชมก็เวลาเข้าไปใน ไลน์ครับหรือไม่ก็ inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลเนี่ย ก็สอบถามเอากับทีมงานได้ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะสอบถามข้อมูลของสินค้าหรือว่าราคาของของกินอันไหนเพิ่มเติมนะครับ นี่เป็นสินค้า หมูกับเนื้อเนี่ยเป็นของที่ผมทำกินเองเลย โอ้หลายปีแล้วคุณผู้ชมทำกันมาหลายปีแล้วนะครับ มันจะมีความเป็นการเอาจริงเอาจังการพิถีพิถันนี่เยอะมากเพราะไม่ได้เริ่มต้นมาจากการทำขายไงคุณผู้ชมนึกออกไหม ทำกินนะครับแล้วส่วนคนที่ถามว่าเอ๊ะขายมาอ่านข่าวแล้วมาขายของมันดูไม่ดีมันดูอะไรแบบนี้ผมก็ต้อง คือไม่มีผมก็ขอถามคนที่ถามผมเนี่ยนะว่า วันนี้คุณพี่เนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงคุณพี่ไม่ใช้เงินใช่ไหม อ่าช่วยสอนผมหน่อยสิบางครั้งผมก็ไม่ได้ตัดสินคนนะถ้าคุณพี่ใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยโดยไม่ใช้เงินนะคุณพี่สอนผมหน่อยว่าคุณพี่ทำยังไงอันนี้ข้อที่หนึ่ง และผมเนี่ยไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีทีมข่าวผมมีทีมงานผมมีค่าใช้จ่ายค่ารถนะที่ทีมข่าวต้องไปทำข่าวค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์ค่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นจำนวนเงินเยอะเลยแหละครับ นะเอ่อ ผมพาคนมาทำงานอยู่กับผมด้วยเนี่ยผมก็ต้องดูแลเขาอะ ทำไมครับคนที่มาทำงานที่คุณผู้ชมเห็นในองค์กรผมเนี่ยยี่สิบกว่าคนเนี่ยนะครับเขามาทำงานให้ผมฟรีเหรอ ใครมันก็อยากได้เงินเดือนเยอะๆทั้งนั้นน่ะใครก็อยากมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นน่ะเพราะนั้นเนี่ย ผมก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องหาเงินเพื่อที่จะไป support นะเอาไปดูแลเหล่านี้แต่ว่าธุรกิจของผม มันไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับมันคิดถึง ปรัชญาคือมันต้องมีปรัชญาพูดเหมือนเท่ๆนะครับแต่ไม่ใช่นะครับคือองค์กรธุรกิจธุรกิจหนึ่งเนี่ยมันต้องมีอุดมการณ์หรือปรัชญาของธุรกิจนั้นที่ไม่เกี่ยวกับเงินเพียงอย่างเดียว แฝงอยู่ตรงนั้นด้วยมันถึงจะนำพาไปสู่คุณภาพ นำพาไปสู่ความสุขและนำพาไปสู่ความสำเร็จความสำเร็จไม่ได้ชี้วัดกันที่เงินมากหรือว่าเงินน้อยนี่คือปรัชญาของผมนะหนึ่งผม ช่วยชุมชนซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผม สอง จ้างงานในต่างจังหวัด เด็กต่างจังหวัดไม่ต้องเข้ามาทำงานในเมืองเสมอไป คุณอยู่ที่บ้านก็ได้มีความสุขอากาศดี อยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกครอบครัวปู่ย่าตายายนี่เป็นการกระจายออกสู่ต่างจังหวัดแม้จะเป็นสโคปเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นทีมข่าว Easy Yukhon ที่ประจำการอยู่หลักก็คือกทม โลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงทำข่าวหลักเรียกร้องให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และ กำไรเหลือกว่านั้นเนี่ยก็เอาไปทำโครงการดีๆสนับสนุนแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน อาจจะไม่ใหญ่ครับแต่ว่าเราได้ทำไง เราได้ทำไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียวเราทำด้วย และที่สำคัญของที่คุณผู้ชมซื้อไปเนี่ยนะครับเป็นของอร่อยแน่นอนครับ เป็นของมีคุณภาพแน่นอนผมเน้นคุณภาพยิ่งกว่าอะไรซะอีกซีเรียสด้วย นะซีเรียสเพราะว่าอยากให้ องค์ประกอบทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์จริงๆให้เขาได้รับรู้ว่าเฮ้ยของชาวบ้านของที่ชุมชนต่างจังหวัดมันก็สู้ของขึ้นห้างได้สบาย มีคุณค่าและก็มีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าเสียด้วยซ้ำไปนะครับก็ขออธิบายตรงนี้เพิ่มอีกสักรอบนึงนะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาใต้คอมเมนต์หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ไลน์นี่จะชัวร์กว่านะครับเพราะว่าเข้าไปในแชทไลน์เลย ก็สั่งซื้อทักกับน้องทีมงานเข้าไปหรือไม่ก็กล่องข้อความหรือว่า inbox เพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal ยุคลได้วันนี้ผมยุคลขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ